สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋ามคำนะคะ วันนี้น้องจ๋ามก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปสกายวอล์กดอยเบากันนะคะ ใครแบบอยากดูก็ดูตามได้แล้วก็มาตามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางไปนะคะ เดินไปไม่ใช่เดินขับรถไปนะคะ
มากอดเจ้าหญิงเนาะ ยังไม่ออกเลย นี่อีกนิดหนึ่งเลย น้องมีนอย่าดึงเลยลูก
เราจบเองเหมือนเพลงที่มันอ่อนหวานตามกาลเวลา จะเหนี่ยวรั้งสองเรา
แจ้ง
0656256444 เปิดทุกวันเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เลก้าคลินิก
เราจะเข้ามาในตลาดอะไรตลาดดอยเบาเหรอไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะเราก็เข้าไปตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ถึงเข้าไปนี่พัฒนาเดินขึ้นเองรถมีไม่ขี่ถ้าขี่รถก็ประมาณ30 บาทนะ นี่คือเดินขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงพระธาตุดอยเบาแล้วนะคะ เราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยถุงเท้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปกันนะคะ
ดอกไม้สวยงาม กระทงสวยงาม ใครอยากรู้ว่าน้องสามจะมีความกลัวความสูงไหมกลัวความสูงไหม ไปไหนคะ แป๊บนึงถุงค่ะ โอเค โอ้สวยงาม ไปกันไปกัน เราไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะ แต่กลัวแก้วมันแตก เพราะถุงเท้ามันลื่น เดินตรงนี้ก็ได้ มันไม่มีจุดที่น่ากลัวเลย แต่ทุกคนอาจจะกลัวความสูงก็ได้นะ
อะไรของดู มานี่เหรอ ชิวชิว
ชายที่น่ารัก
เดี๋ยวล่ะ
ไม่มีความกลัว
มาเดินนะมาจับ
พี่จ๋า
จับ
ไปเราไปกินอ้อมไปทางโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นะครับค่อยๆเดินนะครับมันจะโยกเนอะ
ความกลัวไม่มี ขาน้อง สั่นไม่สั่นไม่รู้นะ ถึงมันสั่นก็ไม่กลัวแล้วไม่กลัวตก
ให้ป้าเอาล้อไปนี่
ตึกเยอะจัง
เออคุณ
ดู งาน มีสกายวอล์กเหนือสุดในสยาม
ไป
ภาพนี้ไม่ใช่กล้องไอโฟนไม่สวย
นี่
มีความเสียวไหมไม่มีเลย แต่มันไหวเยอะๆ
ว่าไอเนี่ย
คนก็เยอะ
จะถ่ายอะลูก
ถ่ายก็ถ่ายดิ
คนเยอะไหม
ทำไมลูก
ครั้งแรกเลยที่ได้มา ความเสียวมี เขาน่าจะถอดตรงนี้นะรองเท้าอ่ะ
นี่ถอดปุ๊บ ไกลๆปุ๊บก็ถอดแล้วมันจะ
ถอดรองเท้าก่อน
กลัวไหม
แบบร้อนจัดเลย
อยากกินน้ำค่ะ
น้ำเลยกลัวไหม
มันก็ไม่พอกลัว
ลูกตุ๊กนะ ตุ๊กนะ
ดูขาไม่สั่น ทุกคนจะหาว่าหนูแบบ ไม่เป็น ก็ไม่เป็นจริงนะ
100 บาทนะครับ
ยังสมัยนี้มันปวด
ไม่ติดปอบพรุ่งนี้สิ
ทุกท่านนะครับ
เป็นถ่าย
เศรษฐี ผู้ใจบุญ
แดดก็ร้อน
ท่านอาจารย์แล้วก็
เอาเสียงไม่เอาเสียง
100 บาทก็จะได้รับ เหรียญพญานาคนะครับ
ไปดู
ตอนนี้ก็ขึ้นสกายวอล์กเสร็จก็เดินลงไปเลยค่ะ
ของกินที่นี่เยอะมาก
ไปไปไปกับกุ้งเตานะพักดอก
ตอนนี้น้องจามก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนจะขอตัวลาไปนะคะ ก็ขอคนติดตามนะคะ ถ้าเข้ามาดูหนึ่งคนก็ขอหนึ่งคน เข้ามาดูสองคนก็ขอสองคนนะคะ กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าพลาดจากคลิปน้องจ๋ามคำไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ